แม่งได้เวลากูจะใช้แสง Middle fingers มีเอาไว้แจกปล้นเงินจากโชว์เอาไปใช้แดก แล้วก็ hop on the plane แต่กู fly back กูไม่มีวันที่จะพ่ายแพ้ spotlight ส่องกูยังกันนายแบบ That bitch call me ว่านายแบบบุกเข้าจรกรรมมาหลายแสน กูก็ได้ spotlight กูยังบนเวทีพวกมึงออกไป Hennessy ทำกูผ่อนคลาย และก็เมียพวกมึงกูไม่อ่อนไหวก็เงินที่รอใช้ YARP ถ้ามึงร้อนใจ แก๊งกูคลองได้ spotlight โทษทีที่กูทำมึงร้องไห้ฮ่าสปอตไลท์ส่องเพลงมึงไม่เฟี้ยวโดนกูสั่งไล่ออก เด็กนั่นกระเจียวพวกมึงยังไม่ถอกกูต้องบอกไว้ก่อนมึงอยากได้ซีนกูแต่ว่าไฟไม่ส่อง คนอย่างมึงอะพวกกูเรียกไออ่อนพวกกูชอบซื้อสดเพราะกูจะไม่ผ่อน คนที่เคยเยอะแล้วกูจะไม่มองในมือกูปอกเก้าแต่มึงถือไพ่บอร์ดอ๋อไฟมันส่องจนกูแสบตาเงินในบัญชีกูมันแปลกตากูยืนอยู่ในโชว์ที่คนแรปตามในกระเป๋ามีแต่ cash ที่กูแพ็คมายัดในกางเกงมีแต่แบงค์พันและเพลงพวกมึงกูไม่แวะฟังกูจะให้ควยเป็นคำแนะนำเพราะว่านี่ซีนกูไม่ใช่แรปมัน
และฟังเพลงนี้เพราะกูและฟังและฟอไล
อุ้ยสวยนี่เขาจะจับไม้ขวดไม้เหรอ
เยโดเยโดเยโด